สวัสดีครับ ผมก๊อฟตะวันครับฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับ วันนี้จะมารีวิวรถข้างหลังครับ เป็นรถของพี่นนท์ FC จากระยองนะครับ ตัวนี้ XLT แต่ง HAMER นะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันก่อนครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ มาที่กระจังหน้าก่อนเลยนะครับ กระจังหน้าตัวนี้พี่นนท์นะครับ ใช้เป็นกระจังหน้า Raptor นะครับ FORD เลือกเป็นตัวอักษรสีดำตัดขอบสีแดงนะครับ แล้วก็ใส่ไฟเป็นตัวไฟสปอร์ตแบบยาว 3 จุดเข้าไปนะครับ เพิ่มความโดดเด่นให้ตัวรถ ในส่วนของสกู๊ปด้านบนครับ ใช้เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับ ใส่เป็นม้าสีแดงนะ ตัดเป็นโทนดำแดงตามคอนเซปต์ของพี่นนท์เลยนะครับ มาดูที่ไฟกันบ้างครับ ตัวนี้ไฟใช้เป็นไฟ Mustang 4 step นะครับ 4 step ยังไงครับ Daylight ไล่1ครับ ไฟเลี้ยว 3 step อันนี้ 2 ครับ แล้วก็ไฟวงแหวนครับ แล้วก็ Devil Eye สีแดงนะครับ เป็นไฟ Mustang 4 step ตัวนี้ตัวท็อปของตัว Mustang เลยนะครับ มาที่กันชนด้านหน้าครับ ใช้เป็นกันชนเหล็ก HAMER นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะ ที่ดูเป็นตัวก้านยาวๆนะครับ เห็นก้านสีแดงลงไปนี้นะครับ ใครที่เล่น HAMER อยู่ก็รู้เลยว่าตัวนี้เป็นกันชนเหล็ก HAMER ตัวท็อปแน่นอนนะครับ ในตัวนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้ครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับ มีให้ทั้ง 2 ฝั่งเลย นี่สองฝั่งเลย หูลากจูงตรงนี้ใส่เป็นสีแดงนะครับ ใช้งานได้จริง ๆ เลยนะครับ มาต่อไปเรามาดูล้อครับ ด้านข้างกันบ้างนะครับ ใช้เป็นซุ้มล้อนะครับ 6 นิ้วนะครับ ตัดกับหมุดเงิน แล้วก็ตัวล้อนะครับ ใช้เป็นล้อดอกไม้นะครับ ล้อดอกไม้ขีดแดง ใส่เป็นแม็ก 18 นิ้วนะ ใช้เป็นยาง mud terrain นะครับ เป็นยาง MT ขนาดเบอร์ไซส์ยางอยู่ที่ 33คูณ12.5 R18 แล้วก็ปีกนกครับ ตัวนี้พี่นนท์เปลี่ยนปีกนกเป็นปีกนกปรับองศาของ Profender นะครับทำให้หน้ายางมันขนานกับถนนตลอดเวลานะครับ ไม่กินหน้ายางแล้วก็การขับขี่ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ลายสติกเกอร์ฮะ ตัวนี้เลือกเป็นลายโคนนะ ลายโคนสีเทานะครับ ตัดอักษรสีแดงคำว่า Ranger นะพี่นนท์เลือกเป็นตัวนี้เลยนะครับ มีตัวครอบฝาถังใส่เข้ามานะครับ นี่ส่วนของตัวล้อหลังนะครับ roll bar ด้านบนนะครับ เลือกเป็น roll bar เหล็กของ Outlander ตัวนี้ก็ตัดเข้ากันนะครับ ส่วนของด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับใช้ตัวติดกาบตัว FORD สีแดงเข้าไปที่ตัวฝาท้ายนะครับ เพิ่มให้มันมีความโดดเด่นมากขึ้นนะครับ กันชนท้ายใช้ HAMER เหมือนกันนะครับ มีตัวนี้ห่วงสีแดงนะครับ แล้วก็หมุดลากจูงตัวนี้ไม่ได้ติดมาไว้แค่เท่นะครับ ใช้งานได้จริงทั้ง 2 อย่างเลยนะครับ ในตัวกันชนท้ายมีไฟเลี้ยวเพิ่มมาให้ด้วยทั้งสองข้างนะครับ ไฟท้ายใช้เป็นไฟท้ายทอรัสครับผม แล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นรูปปีกผีเสื้อ 3 ขีดแบบนี้นะครับ วิ่งแบบสวยๆเลย ต่อไปมาดูภายในกันบ้างครับ ตัวนี้ XLT ราคา 857,000 เป็นตัวท็อปของรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มาดูด้านในกันครับ ภายในนะครับก็จะได้เป็นหนังทั้งหมดแล้วนะครับ ตัดด้ายสีเทานะครับ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งหมดเลยได้เบาะหนังจากโรงงานนะ ตัดด้ายเทา การปรับเบาะเป็นแบบแมนนวลนะครับพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับ สามารถบังคับควบคุมเครื่องเสียงนะครับ รับสายโทรศัพท์นะครับ ปรับฟังก์ชันของการสังเกตหน้าจอตรงนี้นะครับ และตรงนี้ยังมีในส่วนของ Cruise Control มาให้ด้วยนะครับ ในตัวท็อประบบไฟหน้าครับ ไฟหน้าจะเป็นระบบไฟหน้าอัตโนมัติแล้วนะครับ ต้องการอัตโนมัติก็แค่บิดมาตรงนี้นะครับ ได้เป็นไฟอัตโนมัติ เปิดปิดอัตโนมัติได้เลยนะครับ เปิดปิดไฟตัดหมอกได้นะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอ 8 นิ้วนะครับ เป็น sync รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ในตัวเลย นะครับ วันนี้นะครับ รถของพี่นนท์สวยหล่อขนาดไหนครับ เดี๋ยวถ้าก๊อฟตะวันมีคลิปดีๆนะครับ ก็จะมารีวิวให้ดูกันอีกนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผม หรือใครเข้ามาดูครั้งแรก ก็กดไลค์กดแชร์เพจให้ก๊อฟด้วยนะครับ ส่วนเห็นคนที่เห็นว่าเพื่อนนะครับอยากได้รถอยากได้แต่งสวยแบบนี้พอดีนะครับ กดแชร์ไปให้เพื่อนดูได้ครับ แล้วก็ติดต่อกันมาครับ เบอร์โทรด้านล่างครับผม หรือว่ากดไลค์เพจก๊อฟตะวันฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ